สวัสดีจ้า ทักทายสำบายดีจ้า ก็เป็นบ่ายของวันอังคารแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ได้หลังจากที่ อั่น พาคุณแม่ชีมาตั้งแต่ อั่น โรงพยาบาล มื้อนี้ก็ อั่น หมอก็ให้ยามาหยอดต่อเนื่องจ้า นัดอีก นัด นัดอีก อั่น เดือนนั้นกุมภาจ้า ก็มีนัด หมอก็นัดอีกเดือนกุมภานี่ล่ะจ้า การ อาการการก็ปกติจ้า หมอก็ว่าก็ปกติอยู่ ก็บัดนี้ก็ได้หยอดทั้งสองข้างเด้บัดนี้ ข้างขวา ข้างขวา อั่น ข้างขวาผัดระคายเคือง หมอก็เลย อั่น ให้หยอดตาทั้งสองข้าง สาวสว่างก็ อั่น มาฮอดบ้านแต่ตอนนั้น ช่วง อั่น บ่ายสองบ่ายสามแล้วจ้า ก็ อั่น คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเรานี่แหละเนาะจ้าเนาะ ก็บ่มีหยังดอกก็อยาก อั่น คิดฮอดพี่น้องเรานี่ล่ะ ก็อยากมาถ่ายคลิป คิดฮอดพี่ฮอดน้องเรา ก็ อั่น รอจักหน่อยนี่คุณแม่ก็อาบน้ำจ้า อั่น รออาบน้ำให้ทั้งสองคุณยาย ก็อาบน้ำอุ่นจ้า อาบน้ำอุ่น รออาบน้ำให้คุณยายสองคุณยายนี่ซะก่อนจั่งสิได้ อั่น ต้มข้าว เฮ็ดข้าวต้ม เป็นจั่งใดกันแหน่น้อจ้า สำบายดีกันอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ พี่น้องเราก็ได้เนาะ ลัดเลาะย่างลัดเลาะอยู่ในบริเวณบ้านนี่ล่ะ ลัดเลาะ คุณยายก็ย่างออกกำลัง <laughs> ลัดเลาะลัดเลาะออกกำลัง ย่างอยู่นำบริเวณบ้านบ่ได้ออกไปไสมื้อนี้ อยู่บริเวณบ้าน ไม่ได้เดินไปไหนเลย ย่างออกไป อั่น ถนนก็สิ เด็กน้อยนักเรียนก็สิ อั่น เลิกโรงเรียน ท้องถนนก็ได้ ก็เงียบเหงาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่ค่อยได้ออกไป อั่น บ่ค่อยได้ออกไปไส ก็มีแต่นี่ล่ะไป อั่น ตามหมอนัดแล้วก็อยู่บ้าน เฮ็ดเวียกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนำ นำบ้านนำเรือน ช่วย อั่น มวล อั่น คุณยายเพิ่น ยามหมอนัดก็ไป อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เป็นหมู่กันซะก่อน <laughs> อยู่เป็นหมู่สาวสว่างคนอีสานแหน่ โอ้ย สาวสว่างก็จะแม่นพาไปแต่โรงพยาบาลน้อ สิว่าล่ะ <laughs> พอได้เว้ากับพี่กับน้องนี่ล่ะจ้า แต่ละมื้อเนาะ เอามือก็บ่เที่ยงปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย ก็มือใหม่ มือใหม่ ขอโทษขออภัย มือก็อาจสิเป็นสั่นสั่นแหน่ เอาซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ายมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอก ก็หลังจากมาจากโรงพยาบาลก็ อั่น พากันพัก ตื่นแต่เช้า นี่ก็หาอาบน้ำอาบท่าให้คุณยาย เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ต้มข้าวต้มใส่ไข่ ก็กินง่ายง่ายเนาะจ้ะเนาะ ก็มีนม ชงนมผู้สูงอายุ ชงนมให้ทั้งสองคุณยายกิน ยามแลงก็ได้ ก็กินนมบำรุง กินข้าวต้ม กินอาหารอ่อนอ่อน ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายจ้า ที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายหลายจ้า